โอ้ย <laughs> ปล่อยเลย ฮะ ไม่ตกซะด้วย
ฮึบ
ป้างาม ให้เบิ่งเนื้อพี่น้องนี่
สบายดี
สบายดีและสวัสดีพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศ มื้อนี้เราก็มาเปิดคลิปอยู่ แคมป่าเนาะพี่น้องหลังกอหน่อไม้ไผ่บ้าน
แม่น กอหน่อไม้ไผบ้านอยู่กับกอหน่อไม้กิมซุงเนาะ แต่กี้ก็บ่ได้มีดอกพี่น้องกอหน่อไม้
แม่น
มาแล้วรถมาดุด รถดุดไปดุดมาจักเพิ่นมาแต่ไสเกิดเอง
เนาะงงขนาดเลย
ของเฮานะมีอยู่สองลำเนาะ พอให้เฮ็ดบั้งข้าวหลามแล้วก็เอาไว้หลามเอี้ยน หลามปลานะ
ตอนนั้นหลามไข่มดแดงใส่ไข่ก็แซ่บแซ่บพี่น้องบังไม้อันไผ่บ้านนี้เนาะ
แม่น
แม่เพิ่นมาเห็นได้นี่พี่น้องทำอิฐว่าสิไปซื้ออยู่ในบ้านว่ะไปซื้อในบ้านเลยบ่มีคนตัดให้เฮานี่ไปตัดเองว่าซั่นโอ้คิดยากเด้ว่ะ
แม่น
เพราะว่ากอหน่อไม้ไผ่บ้านน่ะหนามสิหลายเนาะพี่น้อง
แต่ว่าคนธรรมดานี่ปลูกบ่ได้เดะ อัน
อืม
กอหน่อไม้ไผบ้านนี่ต้องเป็นคนที่เฒ่าหั้นนะ คนเฒ่าประมาณอายุ50ขึ้น ปลูกเพิ่นจักติด คันคนคือยังหนุ่มยังน้อยคือเฮานี่ปลูกนะเพิ่นตาย
อันนี้บ่ได้ปลูกเด้อพี่น้องเกิดเองอยู่ในดินเฮาเองมีอยู่สองลำเนาะแม่เพิ่นบอกว่าเอาลำหนึ่งอีกลำหนึ่งแล้วเอาไว้ให้เพิ่นแทงยอดให้เพิ่นเกิดยอดอีกหั้นนะ ความยากก็คือหนามหลายเนาะพี่น้อง สิได้เอาบันไดปีนขึ้นไปตัดเทิงกลางก่อเลย เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเพื่อสิได้กินบั้งข้าวหลาม ถึงก่อเพิ่นอยู่บ่คือไกลเนาะ มาลุ้นกันว่าไผ่จะลงทางไหนพี่น้อง <laughs> น้องน้อยมันน่าจะลง ทางนี้เนาะเพราะว่าเฮาพันให้เพิ่นโน้มลงทางนี้ ตอนนี้ตัดขาดแล้วพี่น้องมาตอนดึงบาดนี้ มันจะเป็นยังไงโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ยอย่าพาว เอายับออกก่อนบ่ ได้ไหม นี่ดึงลงมาเลยพี่น้อง เห็นลำไหมคะ ไปนุ่งนุ่งนุ่ง เกือบล้มอันนี้นี่ เพื่อสิได้มาลำหนึ่งเนาะพี่น้อง โอ้ย <laughs> แต่ว่าเห็นลำบังข้าวหลามนุ่งแล้วมาเหยียบหมวก เห็นลำบังข้าวหลามแล้วก็ หายเหนื่อยเนาะมันคักพี่น้องเลย โอ้ ได้เรื่องอยู่พี่น้องเบิ่ง ตัดแล้วเรียบร้อยแล้วเมือกันเด้อพี่น้องบาดนี้ เบิ่งลำมาข้าวหลามของเฮาเนาะ ไปกลับบ้าน <laughs> ไปเตรียมส่วนผสมบาดนี้พี่น้อง ว้าย <laughs> บ่ต้องจับเลยพี่น้อง ปล่อยเลย ฮะ ไม่ตกซะด้วย
วันนี้เฮาได้ไม้ลงมาแล้วเนาะ เฮาก็สิมาตัดเป็นท่อนเป็นท่อนเป็นท่อน คาดว่าสิได้ประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 ประมาณ 90 เก้าอันนี่แหละ
เอาเก้าบ้างก็พอ
โอเค
สวยเนาะ เฮ็ดงามพี่น้อง ตัวน้อยๆ เว้าเลย เผือกมัน
เผือกมันทางหลังเฮานี่นะพี่น้อง ที่เฮาขุดมามื้อนั้นแหละ แล้วเฮาก็ได้เผือกมาสองหัวเนาะ แล้วก็
ในหมากถั่ว
ใส่ในหมากถั่วพร้อม เดี๋ยวสิให้เบิ่ง เดี๋ยวตัดก่อน ยังอีกอย่างหนึ่งเลยนี่ กะทิ เฮามาลุ้นนำกันเนาะ บ้องเพิ่นสิใหญ่บ่ เฮาตัดแล้ว เอาอันใบตองอุดไว้เลย เพราะว่าบ่ให้อันลมเข้า งามเลยนี่ ป้อ กำลังเป็นเจี้ยคักเลย ยาวคัก อุดไว้อย่างนี้ แบบนี้บ่ให้ลมเข้า เจอเจี้ยเพิ่นสิกระด้าง ฮึบ
ป้า งาม
งามขนาด อุดไว้ก่อน โอเค ท่อนที่สาม
ได้แล้ว ใช้ได้เลยพี่น้อง บ้องใหญ่เติบ ทำวันนี้ได้กินตอนแลงพี่น้อง ได้กินตอนเย็นพู้นแหละเนาะ
หาเช้ากินเย็น
บ้องใหญ่เนาะ
บ้องสุดท้าย
พอดีเลย มาถึงขั้นตอนการเตรียมข้าวเนาะพี่น้อง กับส่วนผสมต่างๆ ก็คือมีถั่ว หมากถั่วที่แม่ปลูกหั้นแหละพี่น้องนี่ เฮาแช่น้ำเรียบร้อยเนาะ ถั่วธรรมชาตินี่ แช่น้ำเรียบร้อย เฮาก็สิเอามาต้มก่อนหน่อยหนึ่ง ก็คือเฮาจะเฮ็ดบ่คือแต่กี้เนาะพี่น้อง แต่ก่อนเฮาสิใช้เป็นข้าวสารเลย เอามากรอกลงบั้งข้าวหลามเนาะ แต่ว่าปีนี้ก็คือเฮาอยากประหยัดเวลาเนาะ แล้วก็แบบเฮาต้องการแต่ความหอมในไม้ไผ่เนาะพี่น้อง เฮาเห็นเขาเจ้าเฮ็ด มันก็ง่ายดีเนาะหั้นนะ เอาข้าวมา เพิ่นเอิ้นหยัง รวนใส่กะทิก่อนนี่ กะทิเฮาก็ซื้อมาสองป๋องพี่น้อง เฮาสิรวนกะทิใส่เกลือใส่น้ำตาล แล้วก็มื้อนี้มีเผือกเนาะ เผือกสองหัวพี่น้อง แล้วก็มีมันที่เฮาไปขุดมื้อนั้นเนาะ นี่ที่เฮาฮื้อสวนผักหั้นแหละพี่น้อง บัดนี้น้องโตเกียวกะต้มหมากถั่วไว้ แล้วก็สิมาซอยมันซอยเผือก บั้งข้าวหลามนี่ เอาข้าวใหม่เฮ็ดนี่พี่น้องแซ่บ อุ้ย อันนี้คือเผือกเด้อพี่น้อง หั่นแบบพอดีคำ เอ้ย พอดีคำว่าซั่น หั่นเล็กๆ หั่นแบบลูกเต๋า ถ่านแตกพี่น้องเอ้ย หั่นเป็นลูกเต๋าเนาะพี่น้อง นี่ แบบนี้เลย เต๋าใหญ่เนาะ <laughs> เดี๋ยวต่อไปสิเอาน้อยกว่านี้พี่น้อง นี่พี่น้อง เต๋าน้อยๆ แบบนี้ ไม่ใหญ่มาก นี่ประมาณนี้เลย มาบัดนี้พี่น้อง เฮาก็ต้มหมากถั่วไปได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ เฮาก็สิเอากะทิลงไปเลยบัดนี้ ใส่น้ำนำเด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาอยากให้บั้งข้าวหลามเฮามันมีน้ำ เวลาเฮาไปใส่บั้งหั้นนะ ขั้นตอนนี้ก็คือใส่กะทิแล้วก็สิปรุงเนาะพี่น้อง ใส่เกลือ ใส่น้ำตาล เกลือก็ใส่ลงไปก่อนสักครึ่งช้อนโต๊ะ หรือว่าประมาณ 1 ช้อนโต๊ะเพียงเนาะ ຕໍ່ໄປກໍຊິໃສ່ນ້ຳຕານປີບ ນ້ຳຕານມະພ້າວຫັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ນີ້ນ້ຳຕານທຳມະຊາດເນາະ ລົງໄປ. ໂອ້ ຍືດເລີຍ. ຄົນໃຫ້ນ້ຳຕານລະລາຍບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ. ຫອມເນາະ ຢ່າຄືຕົ້ມຫວານເລີຍ ຄືຕົ້ມຫວານມັນໝາກຖົ່ວເລີຍພີ່ນ້ອງ. ຄົນຈົນກວ່ານ້ຳຕານເພິ່ນຊິລະລາຍ ລະລາຍໄວພີ່ນ້ອງ ນ້ຳຕານອັນນີ້ຫະ ນີ້ ເພາະວ່າມັນໄມ່ແຂງ. ປຸງລົດຊາດແລ້ວລຽບຮ້ອຍເນາະພີ່ນ້ອງ ຊິມລຽບຮ້ອຍພໍດີ ກໍຊິເອົາເຂົ້າລົງໄປເລີຍ. ເຂົ້ານີ້ກໍລ້າງສະອາດແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເອົາລົງໄປເລີຍ. ເຂົ້າໃໝ່ເດີນີ້ພີ່ນ້ອງ ຫອມ. ມີນ້ຳດ້ວຍ. ພໍດີບໍ່ພີ່ນ້ອງ ລອງກະເບິ່ງ ນົງມາເບິ່ງ. ເຮົາຢ້ານມັນບໍ່ພໍບັ້ງເຂົ້າຫຼາມເຮົາຫັ້ນນະ.
ນ້ອງວ່າໄດ້.
ຫຶ?
ໄດ້ແຫຼະ.
ພໍບໍ່? ພີ່ນ້ອງ ລະຫວ່າງນີ້ເຮົາກໍຊິຄົນໄປເລື້ອຍໆເນາະ ເພື່ອບໍ່ໃຫ້ເຂົ້າຕິດໝໍ້. ນີ້ ເຜືອກກັບມັນແຫຼະຊິໃສ່ຕາມຫຼັງເດີພີ່ນ້ອງ ຢ້ານເພິ່ນໝຸ່ນ ເພິ່ນສຸກໄວຢູ່ແລ້ວເນາະ. ນີ້ ຫອມມາກ. ພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ກໍຊິເອົາເຜືອກເອົາມັນລົງໄປເລີຍເນາະ. ໂອ້ໂຫ ເໝືອນຕົ້ມຫວານເລີຍ. ເຂົ້າເຮົາກໍບໍ່ເອົາສຸກຫຼາຍ ເອົາປະມານສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ປະມານ 60% ນີ້ ຄົນເຜືອກຄົນມັນໃສ່ບັດນີ້. ຮຽບຮ້ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງ ມາກອກເລີຍບັດນີ້. ມາພີ່ນ້ອງ ບັດນີ້ຊິມາກອກບັ້ງເຂົ້າຫຼາມໃສ່ບັ້ງແບບນີ້ເລີຍ. ໂອ້ ບັ້ງເຂົ້າຫຼາມກໍພໍດີອັນນີ້ເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ ພໍດີອັນຂວດທີ່ເຮົາປາດມາເລີຍເນາະນີ້ ຂວດນ້ຳນ້ອຍນະພີ່ນ້ອງ. ເອົາມາກອກໃສ່ແບບນີ້ເລີຍ. ເຂົ້າເຮົາກໍຊິບໍ່ເອົາສຸກເດີພີ່ນ້ອງ ເອົາປະມານ 60% ເພາະວ່າຖ້າມັນສຸກນະມັນຊິກອກຍາກ. ນີ້ ກອກລົງໄປແບບນີ້ເລີຍ. ສູດທີ່ເຮົາເຮັດກໍຄືຫວານນ້ອຍເດີພີ່ນ້ອງ ໄມ່ໃຊ່ຫວານແບບຫວານມາກຫັ້ນນະ ຄືເອົາແບບສູດຫວານນ້ອຍ ຫອມກະທິແບບນີ້ນະ ເພາະວ່າແມ່ເພິ່ນກິນໄດ້ເນາະ ເຮົາກະບໍ່ມັກຫວານຄືກັນ. ນີ້ ทำเองทุกขั้นตอนเนาะพี่น้อง กรอกไปเรื่อยๆ ประมาณเก้าบั้ง 10 บั้งนี่แหละพี่น้อง 11 บั้ง น้องน้อยว่าเฮ็ดหลายๆ โลด เพราะว่าเมนูนี้นะบ่ได้เฮ็ดง่ายๆ เนาะพี่น้อง มันหลายขั้นตอน ทำไมไม่ลง เต็มแล้วเหรอ โอ้ เต็มแล้ว <laughs> นี่ คันมันเกินเฮาก็เอาออกเนาะพี่น้อง เพราะว่าเฮาสิเอาใบตองปิด เฉพาะจั่งบ่ลง นี่ อู้ เดี๋ยวเฮาตอกลงหน่อยหนึ่งเนาะ เอาใส่อีกนิดนึง ได้ไหม ใส่อีกนิดนึง ใส่เอาพอดีปิดเนาะพี่น้อง นี่ได้แล้วประมาณนี้ เฮาก็สิเอาใบตองใส่ปิดบัดนี้ เพื่อบ่ให้ควันเข้าเนาะ ประมาณนี้เลยพี่น้อง เรียบร้อยแล้ว บั้งข้าวหลาม บั้งแรกผ่านไปเนาะพี่น้อง มาต่อบั้งที่สองเลย มาต่อบั้งที่สอง ทำไปเรื่อยๆ ทำเหมือนเดิมนี่แหละ เผือกกับมันก็หลายเนาะพี่น้อง <laughs> ใส่หลายมันจั่งแซ่บ เขาเจ้าเฮ็ดขายบ่ได้ใส่หลายเด้ เพราะว่ามันสิเปลืองเนาะ เฮานี่ใส่หลายๆ โลด มาพี่น้อง บัดนี้กะเฮากรอกข้าวหลามแล้วเรียบร้อยเนาะ กะสิเอามาย่างเผาไฟแบบนี้เลย เผาบั้งข้าวหลามก่อนพี่น้อง นี่ ค่อนข้างที่จะใช้เวลาเนาะพี่น้อง ร้อนมาก จักบั้งน้องน้อย สอง สี่ หก แปด 10 11 บั้ง อู้ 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 ล้ม ล้ม ฮ้อนบ่
โอ้ย ร้อน
ร้อนมากพี่น้องเอ้ย
ร้อย พระเจ้าจอร์จ ตอนนี้ร้อนมากพะยะค่ะ มาเด้อ ผู้ใดสิมาพลิกข้าวหลามซอยก็มาเด้อพี่น้อง สิให้กินคนละบั้ง <laughs> มากินซอยกันเนาะ บั้งข้าวหลามข้าวใหม่ แซ่บแซ่บ เว้าแซ่บไว้ก่อนเด้อพี่น้อง โอ้ย ฮ้อนแฮง น้องน้อยเป็นคนพลิกข้าวหลามเนาะมื้อนี้ นี่ น้ำเพิ่นสิหยดติ้ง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 ลงแบบนี้ เฮาก็สิพลิกทุกๆ 20 นาทีเนาะ ค่อยๆ พลิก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 
พี่น้อง ระหว่างที่รอบั้งข้าวหลามเนาะ น้องโตเกียวกะตำข้าวปุ้นใส่มะกอกมากินพี่น้อง นี่ กินข้าวเที่ยงมื้อนี้ ยังมีซิกเนเจอร์อีกอย่างหนึ่งก็คือ อะไรรู้ไหม ปิ้งเขียดเด้อพี่น้อง นี่ ผักกินกับกะผักนอกหรือว่าผักใบบัวบกนั่นเองพี่น้อง นี่ ถั่วพูก็บ่ได้ไปเก็บเนาะ มีอยู่ ขอกินผักนอกก่อนแล้วกันมื้อนี้พี่น้อง กินตำข้าวปุ้นนำกันเด้อ กับปิ้งเขียด ผักนอกใบบัวบกเนาะ แซ่บสุดมื้อนี้ ขออนุญาตใช้มือเด้อพี่น้อง สิคุ้ยกับใบบัวบกคักๆ โลด ใช้ช้อนตัก ตำใส่มะกอกนี่ตั้งแซ่บเลยพี่น้อง ระหว่างที่รอบั้งข้าวหลามสุกเนาะ เฮากะกินข้าวเที่ยงก่อน ไปตัดไม้ตั้งแต่เช้าๆ พี่น้อง ปิ้งสันนา มันๆ พี่น้องเอ้ย ยามนี้ก็มีแต่แนวแซ่บๆ ไข่เชื่อ ลองดีดจานน้อย ม้วนๆ ม้วนเอา
อยู่เทิงนี่คือหนาวอะ
อยู่เทิงนี่ลมแฮงพี่น้อง
ตอนพลิกบั้งข้าวหลามฮ้อน
ๆ แม่น อยู่ลุ่มค่ะ ฮ้อนเพราะว่าเฮาดังไฟเผาข้าวหลาม อื้อหือ ใบบัวบกนี่ก็เข้ากันได้พี่น้องกับตำข้าวปุ้น ใบบัวบกหรือว่าผักหนอกนั่นเอง คนน้ำไป สาวจุกแม่หวากินอยู่ลุ่มเด้อพี่น้อง ลมแฮง เพิ่นสิถามมากินบั้งข้าวหลามบัดเดียว หนูไว้ติดตาเด้อ ถ้าใผมักกินใบบัวบกค่ะพี่น้อง ลองเอามากินกับตำข้าวปุ้นเบิ่งเด้อ แซ่บ เข้ากัน ตัดเส้นลงน้อย ยาวโพด ลมกะแฮงแฮง ใบบัวบก น้องโตเกียวปลูกไว้แล้วพี่น้อง ปลูกใส่ถังไว้เนาะ ขยาย เอาแนวเพิ่น ปลูกทุกอย่างที่เฮากิน ต่อไปนี่ก็คือสิปลูกหมากเผ็ด ปลูกพริกพี่น้อง เพราะว่าพริกนี่กินทุกวันเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้อง จนเบิดเกลี้ยงเลย จากที่สดๆ จานเนาะ ไปเลย 2 นิ้ว
6 ขีด เบิดภายในพริบตา กินตำขนมจีนแทนข้าวไปเลย เขียดก็แซ่บๆ มันๆ เนาะ
มัน
สบายดี มื้อนี้กับโตเกียวกับโตโน่เฮ็ดบั้งข้าวหลาม สิมากินบั้งข้าวหลามนำโตเกียวลอกให้กิน
มา มาพี่น้อง สิมาลอกบั้งข้าวหลามให้แม่กินเนาะพี่น้อง เฮาเฮ็ดหวานน้อย นี่สิมาลอกเลย หนาเติบเนาะแม่ สิลอกแต่ละ
ดีใจได้ไม้เฮาเป็นบั้งข้าวหลามเนาะ โอ้ย พอดีแซ่บเลย บ้านเป็นจักเทื่อคู่ปีคู่ปีได้ปีนี้เนาะ
ลงกลางไม้อยู่แม่เนาะ อยากบอก น้องโตเกียวกะถากแล้วเรียบร้อยพี่น้อง คือเพิ่นเฮ็ดขายเลยเนาะแม่เนาะ เบิ่ง ยาวคักพี่น้องนี่
โอ้ ยาวได้ดิ
มา มา สิมาซิมรสชาติ
เกือบศอก
โอ้ เกือบศอกอีหลี ตัดก้นมัน เฮ็ดไปได้แม่ เอา
มันกะพา หนาโพดเสือ
อุ่นๆ อยู่พี่น้อง ร้อนกัดนิ้วนะ <laughs> แม่เจ้าเคยเฮ็ดขายบ่บั้งข้าวหลามตอนยังสาว
บ่
บ่เนาะ เพราะว่าหยัง เพราะว่ามันกะคนขายหลายอะพี่น้อง
บ่ได้เฮ็ดได้
คนขายหลายเนาะ คือนี่จักหน่อยบุญธาตุอิงฮังนี่แฮงหลายคนขาย ถ้าไผแบบบ่มีเวลาเฮ็ดกะซื้อกินก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเฮาน่ะเฮ็ดเองมันจั่งบ่หวานแฮง
ซื้อแล้วแม่ก็บ่ได้กินนำ
โอ้ แม่เพิ่นปอกสิแล้วแล้วพี่น้อง
โอ้ เป็นเจียงาม
เป็นเจียคักเนาะแม่เนาะ หมาเห่าไปเนาะ เออ จะเป็นหอม
บ่แม่นบ่ดอกค่ะ
บ่แม่น จะเป็นหอมพี่น้อง เบิ่งเจียเพิ่นนี่
โอ้ย หอมข้าวใหม่
นี่ เจีย บั้งข้าวหลาม คนละบั้งลูกพี่น้องเลย คือสิแซ่บ ปีนี้ก็ยังบ่ได้กินบั้งข้าวหลามเลยพี่น้อง
ปาโธ่
โอ้ ชิมเลยนี่ก่อน ชิมดูแม่เป็นอะไร
แซ่บ
บ่ได้หวานแฮงเลยเนาะ กินถึกตอนเผือกนะ หอมขนาดเลย ปอกก็บ่ได้ยากนะพี่น้องค่ะ นี่ ถ้าเพิ่นเย็นกว่านี้แฮงติดเจียคักเนาะ แต่ว่าอันนี้อุ่นๆ อุ่นๆ พี่น้อง นี่พี่น้อง ได้แล้ว นี่ แม่เอาบ่ เจ้าสิกินบั้งนั้นบ่ โอ้ เอาไว้ใส่เนาะ มาพี่น้องสิลองชิมเบิ่ง ข้าวกะสุกเลยพี่น้อง พอดีเลยพี่น้อง บ่ได้หวานแฮง หวานนิดเดียว อร่อย อร่อย แม่กัดอยู่ เป็นจั่งใดรสชาติ หอมเผือก อร่อยมาก
แซ่บแซ่บ มาเด้อพี่น้อง FC ไทย FC ลาว ต่างประเทศ มากินบั้งข้าวหลามนำโตเกียวเฮ็ดให้แม่กิน แซ่บแซ่บเลย
อร่อยมาก
ไม้ก็อยู่ในกองเฮาเนาะ
แม่น เฮ็ดกินใหม่ๆ นี่แซ่บเนาะ แม่เนาะ
มันก็บ่หวาน ถ้าเพิ่นเฮ็ดหวานโพด เพิ่นแม่ว่ากินบ่ได้
แม่น คนละบั้ง ใส่ลูกบ่อาย น้องน้อย ยังอยู่ลุ่มอีกหกพี่น้อง หกบั้ง เฮาเฮ็ดทั้งหมด 11 บั้งเนาะ
ลำเดียวอะ ได้หลายเลยเนาะ มันยาว
เข้าตา อร่อย
เบิดบั้งหนึ่งพอดีอิ่มเลย
เนาะ แซ่บเนาะ
ใส่เกลือหน่อยหนึ่ง ใส่น้ำตาลหน่อยหนึ่ง มันละบ่หวาน ใส่ในมะกรูด
หอมกะทิ
เผือกเนาะ
เผือก มันแก้ว ถั่วดำ ให้เบิ่งเนื้อพี่น้องนี่ ข้าวกะสุกเนาะ จังนั้นเพิ่นว่าข้าวสุกหรือเปล่า เพิ่นว่าเนาะ เหนียวนุ่มแซ่บ อันนี้คือบั้งข้าวหลามที่ยังฮ้อนๆ อยู่เนาะพี่น้อง น้องโตเกียวกะสิเก็บเอาเข้าไปไว้อยู่ในเฮือนเนาะพี่น้อง ให้เพิ่นเย็นแล้วจั่งพากันผ่ากินอีกเนาะพี่น้อง เอาไว้กิน มันก็เก็บได้โดนอยู่ได้พี่น้อง ประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ เฮาผ่าแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้ เวลาเฮาอยากกินก็เอามาอุ่น หรือว่าเอามาปิ้งกินเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เนาะพี่น้อง และที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาเด้อ สบายดี บ๊ายบาย